ลุงศักดิ์พาเที่ยวพาเลาะยังอยู่ใน ถนนพระรามสองอยู่นะครับ เป็นช่วงสิเข้าจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ลุงศักดิ์ก็เก็บเป็นช่วงเป็นระยะมาฝากพี่ฝากน้องเบิ้งนะครับ เป็นถนนที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ มุ่งสู่ภาคใต้นะครับ มุ่งสู่ แหล่งท่องเที่ยวทางภาคใต้ ถนน พระรามสองสายนี้นะครับ เป็นถนนที่สวยงามยิ่งใหญ่อีหลีนะครับ ทางด่วนเพิ่นมาจาก ต้นต้นพระรามสองนะครับ มาสิ้นสุดอยู่ เลยสมุทรสาครมานะครับ เข้าพื้นที่สมุทรสงครามนะครับ ช่วงนี้ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังบ่ทันได้เปิดใช้บริการนะครับ เพิ่น กำลังก่อสร้างเป็นช่วงเป็นระยะไปนะครับ แต่ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ลุงศักดิ์ ผ่านมาพอดีก็เลย เอาบรรยากาศ ฝากพี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าลุงศักดิ์บ่ได้มาดนแล้วนะครับ มารอบนี้ก็ ใกล้สิเสร็จแล้วนะครับ อีกบ่ดนเกินรอก็น่าสิได้เปิดใช้บริการ พี่น้องประชาชนเฮานะครับ ลงสู่ภาคใต้แหล่งท่องเที่ยว ลงสู่ เมือง เศรษฐกิจใหญ่แล้วครับทางภาคใต้นะครับ นี่อยู่ช่วงสมุทรสาครนะครับ บางช่วงเพิ่นก็ก่อสร้างรถก็ ติดแน่นะครับ พี่น้องประชาชนผ่านไปผ่านมาก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเพิ่น ส่วนใหญ่เพิ่นก็ ก่อสร้างเป็นระยะเป็นช่วงไปนะครับ เพิ่นสิเน้น กลางคืนนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เหตุเพราะว่าถนนสายนี้รถหลายนะครับ รถไปทางภาคใต้ไปทาง เพชรบุรีประจวบหัวหินไปทางโน้นพุ่นล่ะครับ ลงภาคใต้ พังงากระบี่ภูเก็ตพุ่นล่ะครับ หาดใหญ่ไปพุ่นครับ รถก็เลยหลาย เป็น เมืองท่องเที่ยวนะครับทางภาคใต้เฮา แล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจ ใหญ่ของประเทศไทยอีก